สวัสดีครับพี่น้องครับวันนี้นะครับเสาร์วันพุธที่สิบสี่ตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับตอนนี้ผมอยู่ที่ตลาดนัดโคกระบือบ้านหันครับอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามครับผมพาพี่น้องเบิ่งราคางัววาอยู่นี่เป็นราคาจะไหนครับมาเบิ่งกันครับพี่น้อง ครับพี่น้องครับวันนี้คือบรรยากาศตลาดนัดโคกระบือบ้านหันครับพี่น้องครับถือว่างัวกับมอนี่บ่หลายวันไหนบ่ฝนตกมันจืดครับแล้วก็ มีมาเรื่อยๆครับพี่น้องครับเอาครับผมพาพี่น้องเบิ่งก่อนนะครับ เอาสวัสดีครับคุณยายครับ มื้อนี้มาตัวครับมื้อนี้
สองตัวได้ขายตัวหนึงแล้วยังตัว
เหลือตัวหนึ่งแล้วแม่เนาะอ่าตอนนี้นะคุณยายแล้วบอกว่าเอามาสองตัวขายไปตัวหนึ่งเหลือเหลือตัวหนึ่งครับตอนนี้เป็นควายแม่สาวคือมันมีลูกแล้วพ่อ
แม่สาว
แม่สาว
จ้า
ท้องว่างป่ะครับพี่ไหน
ว่าง
ท้องว่างนะครับเนาะตอนนี้แม่สาวท้องว่างครับตัวนี้เป็นงัวคลิปหูดำออกโบดครับพี่น้องครับถือว่าท้ายสูงประมาณร้อยหกสิบพี่น้องครับแล้วก็เครื่องโบดดำดีครับ นะครับตัวนี้น่าจะให้ลูกดีอยู่นะเพราะว่ามันเป็นงัวโบดนะครับ นะครับมึงนะครับแต่ว่าเป็นงัวที่ออกบามันเลือดสูงแล้วครับโค้งสร้างง่ายอยู่นะครับสูงแล้วนะครับ นะหูบ่เกินปากครับเป็นงัวโบดมันสิเฮ็ดให้ทรงลูกตามพอครับตัวนี้ครับเขาใส่พอได้ก็ได้ตามนั้นครับ จะบาทระยะตัวนี้
หกสิบ
หกหมื่นบาท
จ้า
อันนี้คือราคาห้องนะยายเนาะ
จ้า
มีเบอร์ติดต่อป่ะครับ เบอร์โทรติดต่อนะครับ
ศูนย์แปดเก้า
ศูนย์แปดเก้า
สามเจ็ดห้า
สามเจ็ดห้า
แปดสองศูนย์ศูนย์
แปดสองศูนย์ศูนย์ยายยังครับ
ยายลำดวน
ยายลำดวนนะครับเนาะเอาเปิดไลฟ์คลิปมากก็คือตัวนี้ราคาหกหมื่นบาทนะครับก็ถือว่าเป็นเมียที่โครงสร้างดีพี่น้องครับเอาไปเบิ่งตัวต่อไปขอบคุณครับยายครับสวัสดีครับไอ้
สวัสดีครับ
มันนี่มาตัวไอ้มันนี่
สามครับ
สามตัวถ่ายตัวนี้ก่อนดีเอาตัวนี้ก่อนเนาะ ตัวนี้ครับบนห้อง ตัวนี้ไม่ได้รู้ตัวได้
ตัวเดียวครับตัวที่สองอยู่ในท้องครับ
ผสมตัวได้ไปเนาะไอ้
เอฟสามหนึ่งครับ
เค เอฟ สามหนึ่งตัวนี้ผสม เค เอฟ สามหนึ่งไว้พี่น้องครับ จะเดือนอะไรผสมไว้
ที่เข้าหาเดือนแล้วครับ
ตัวท้องเนี่ยครับ
ตัวแล้วครับ
ตัวท้องแล้ว นะครับตัวท้องแล้วครับ
ครับ
ประกันตำหนิครับตัวนี้ผสม
คู่เชื่อง
ชูหูเชื่องเนาะ ผสม เค เอฟ สามหนึ่งพี่น้องครับตัวนี้นะครับ เค เอฟ สามหนึ่ง เอาถุงมือนี่มีแต่ในคน เค เอฟ สามหนึ่งนะครับเนาะมีใบไม่หลอดในพร้อมครับตัวนี้นะครับตรวจทองเรียบร้อยแล้วครับโอเคนะครับเจ้าบาทได้
แปดสิบห้าครับ
แปดหมื่นห้าพันบาทครับตัวนี้พนผสม เค เอฟ สามหนึ่งไว้ราคาแปดหมื่นห้าพันบาทนะครับ กับลูกตัวที่สองในทองครับคนวานนะครับอ่ะโอเคเดี๋ยวตัวต่อไปครับ ตัวนี้ได้
ตัวนี้เปิดหาสิบห้าครับ
หาสิบห้านี่ลูกตัวได้
สติงเลยครับ
สติงเล่ห้าหมื่นห้าพันบาทนะครับห่วยราคานี้มาคิดว่าจะกินราคานี้หน่อยเนาะ ทำไมถึงได้เปิดราคานี้ครับทำไมไม่เจ็ดหกเจ็ดหมื่น
อ่า มัน
ตามความงาม
ครับผมตามสภาพมันครับ
ตามสภาพมันนะครับเนาะเอาของน้องไว้ห้าหมื่นห้าพันบาทนะครับแล้วตัวนี้ล่ะพี่
ลูก ซี วาย ครับ
ซี วาย
หกหมื่นเก้าครับเปิดไว้
ตัวนี้หกหมื่นเก้า
ครับผม
นะเพิ่งเห็นเขาไปหน่อยเนาะ
ครับให้เขาได้อาทิตย์หนึ่ง
กี่เดือนแล้วพี่วัวตัวนี้
ตัวนี้เจ็ดเดือนครับตัวนี้แปดเดือน
ตัวนี้แปดเดือน
ครับ
ตัวนี้เท่าไหร่ห้าหมื่นห้า
ครับผม
ตัวนี้ห้าหมื่นห้าพันบาท ตัวนี้หกหมื่นเก้าพันบาท
ครับผม
ตัวนี้มีใบมีหลอดไหมพี่
มีครับมีทุกโตครับ
มีทุกตัวแล้วเนาะไอ้เนาะนะตัวนี้มีใบมีหลอดทุกตัวครับ ตัวนี้ลูกที่ไว้ครับหกหมื่นเก้าพันบาทนะครับ เอานะครับ ก็ราคามาต่อเอานะครับอยู่นี่นะครับ น่าจะได้ขายนะพี่เนาะ ราคาไม่สูงเท่าไหร่เพราะว่าเป็นราคาที่
ครับ
drop ลงมาอยู่ เบอร์ติดต่อนะครับ
ศูนย์เก้าสอง
ศูนย์เก้าสอง
เจ็ดสามสอง
เจ็ดสามสอง
ห้าสามเจ็ดหกครับ
ห้าสามเจ็ดหก
ครับผม
พี่ชื่ออะไรครับ
นุ่นครับ
พี่นุ่นนะครับอ่าโอเคนะครับเดี๋ยวผมเดินต่อนะครับวันนี้นะครับถือว่างัวโบราณบันไดนะครับสวัสดีครับพ่อ
ครับผม
สวัสดีครับ
เมื่อนี้มาไปหองัวพ่อ
งัวพ่อหมดแล้วครับ
หมดแล้ว
หมดแล้วบ่ได้เข้ามา
เอา
ขายอยู่กับคอกสี่ตัวเมื่อวานแรงวัน
ป้า
อันนี้ลูกชายก็ขายอยู่นี่สองตัวให้พวกนี้ละ
หมดแล้ว
หมดแล้ว
โอ้ผมเห็นมา
นั่นไปส่งอยู่เรื่องแฝกไปส่งเรื่องแฝก
ไปส่งเรื่องแสนพอเนาะ
ครับ
เอาโอเคครับบ่กวนแล้วพ่อนะผมยางต่อเลยนะครับหมดแล้วนะครับเป็นไงดีใจพ่อจะบาทแล้วพ่อตรงสิ
เก้าหมื่นเจ็ดนะครับ
เก้าหมื่นเจ็ด
ครับผม
แม่ลูกตัวผู้
ครับผม
แม่ในลูกตัวแล้วพ่อ
ฮะ
แม่ในลูกตัวแล้วครับ
สองตัวครับสองตัว
สองตัวนะครับ ตัวนี้เก้าหมื่นเจ็ดพันบาทนะครับเดี๋ยวผมยางออบงัวก่อนนะครับให้พี่น้องได้เบิ้งตัวก่อนครับ แต่ว่าสูงนะพอเนาะเป็นงัวที่โค้งสร้างไงนะครับท้ายสูงว่าร้อยหกสิบกว่าแล้วตัวนี้นะครับลูกมันโตผูนะครับ เอาแต่ว่ามันถังบกวนมาได้ซื้อนะครับ ตัวนี้เก้าหมื่นเจ็ดพันบาท
ครับผม
มันนี่มาจากตัวพอมันนี่
มาซ้ำนี่เลยครับ
เอาเบอร์ติดต่อได้พ่อ
เบอร์ติดต่อ
เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
สี่สามเก้า
สี่สามเก้า
ศูนย์ห้าสามหก
ศูนย์ห้า
สามหก
สามหกแม่ยังครับ
แม่ลี
แม่ลินะครับเนาะเอาโอเคครับ
เพื่อจังหันเขานี่ละ
ครับโอเคครับแม่มันมาได้แม่เด้อนะครับสวัสดีครับพ่อ
ครับครับ
ขายหมดไปพ่อวันนี้ดิ
โอ้ยนี่แล้ว
เหลือตัวนี้ตัวเดียวนะครับ
รถมีหูนี่
ครับอีหูนี่นะครับ เอาตัวนี้ไม่ได้รู้ตัวละพ่องัวแม่นี่
ตัวเดียวครับ
ตัวเดียว
ครับ
นี่ครับลูกมันมาพ่อ
ตัวสองอยู่ในท้อง
ตัวนี้ลูกตัวได้พ่อ
บอกสามสิบเอ็ดครับ
เค เอฟ สามหนึ่ง
ครับ
เอานะมีใบมีหลอดพร้อมนะพอเนาะพอตีเบอร์พอมันมาครับตัวนี้นะครับมันว่าลูก เค เอฟ สามหนึ่งครับตัวนี้นะครับสีแดงดีครับตัวนี้มีใบมีหลอดในพร้อมนะครับแล้วก็ตีเบอร์พร้อมนะครับ แม่มันได้ลูกตัวเดียวตัวสองในท้อง
ตัวเดียวตัวสองใช้ที่ไหว้ไปแบบนี้นี่
ตัวสองผสมซีไว้ตัวแรกผสม เค เอฟ สามหนึ่ง
ครับ
ตัวสองให้ซีไว้ไว้นะพอเนาะ
ที่ไหว้
มีใบมีหลอดในพร้อม
ตัวท้องเรียบร้อยแล้ว
ตัวทองเรียบร้อยแล้ว
เก้าเก้าสิงหาครับ
นะครับเก้าสิงหานะครับ
โอ้แปดแปดเก้าแปดสิงหา
แปดสิงหานะครับ
ตีวาย
แปดสิงหาหนึ่งคือขอดกันบ่
บอยผสมมันผสม
ผสมแปดสิงหา
ครับ
จะบาทพอคมนี่
ผมติดเปิดไว้สิบสี่หาครับ
สิบสี่หา
แสนสี่หมื่นห้าพัน
หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพันบาทเอาคนทองไปหนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพันบาทนะครับ
ครับ
เอานะครับก็มาเบิ่งเอาครับตัวนี้โครงสร้างก็ถือว่าสูงอยู่นะครับ เดี๋ยวยางมันย้อนเสียงพอเดี๋ยวยางเบื้องหน้ามันก่อนนะครับ ผมยางออกพี่น้องเบื้องก่อนนะครับถือว่า เอ่อแม่มันก็ถือว่าโครงสร้างใส่ได้อยู่เป็นบราห์มันนะครับลูกมันก็ ลูก เค เอฟ สามหนึ่งพันวานนะครับก็ถือว่าสีดีแล้วก็โบดนะครับโบดคักอยู่พี่น้องนะครับ น่าจะว่าท่านนี่อ้วนในสื่อนะครับ ตัวนั้นเป็นน้องพ่อเนาะครับเนาะ
ครับครับ
แค่บาทนะพ่อตัวนี้
แม่นี่สิบเอ็ดครับ
สิบเอ็ด หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นบาท มันได้ลูกตัวพ่อเพราะงวตัวนี้
แม่สาวแม่สาว
แม่สาวผสมไปพ่องวตัวนี้
นมแล้ว
ผสมตัวไหนเนาะพ่อ
โอ้
มาริโอ
ครับ
จะเดือนแล้วครับผสมไว้
โอ้ยเจ็ด มันจะแปดเดือนแล้ว
แปดเดือนแล้วนะพ่อ แมนว่ามันที่ออกตั้งแต่มาแปดเดือนเนี่ย
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
แมนมาครับแปดเดือน
ย้อนแล้ว
เพิ่นว่าผสมมาริโอไว้แปดเดือนนะพี่น้องครับเอาเอาถ้าเบิ่งว่ามันสิ ได้ ลูกจังไดนะครับมาเบิ่งเอานะครับตัวนี้หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นบาทนะพ่อเนาะ
ครับ
สูงประมาณร้อยครับเจ็ดสิบผลนะพ่อแม่นบ่
พูดแล้วสูง
ใช่สูงนะประมาณนะเพราะว่าผมบ่ได้ตัดรับเมนมาเบิ่งดอกแต่ว่าประมาณที่พี่น้องเบิ่งเพราะว่าเดี๋ยวสิมองบ่ออกว่ามันตัวใหญ่ตัวน้อยครับตัวนี้นะครับแต่ว่าก็ถือว่าสูงอยู่นะครับแล้วก็เป็นงัวแดงโบดครับตัวนี้หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นบาท
โทรมาด่วนเลย ใกล้จะคลอดแล้ว
เอา เอาเบอร์ติดต่อได้พ่อ
ศูนย์หกสี่
ศูนย์หกสี่
ศูนย์ศูนย์หก
ศูนย์ศูนย์หก
หกสองหกสาม
หกสองหกสาม
ครับ
พ่อยังครับ
พอหนอนบัดนี้ครับ
พ่อน้อมบานมีนะครับเอาโอเคนะครับเดี๋ยวผมอย่างต่อก่อนนะครับเมื่อนี้นะครับกับ เรื่อยๆเอาเชิญครับเนี่ย ตอนนี้ถึงวันนี้นะครับกับว่าหันนี่ไอวาที่กำลังไล่สดพี่นะครับกับตอนนี้นะครับนายหอยก็เริ่มปรับตัวครับว่าเวลาเห็นกล้องเห็นอย่างมาแต่ละช่องเขาเจ้าก็สิมาอ่าเขาเอิ้นว่าอะไรล่ะ เอาสัมผัสทีแล้วเนาะ เอาสวัสดีครับ สวัสดีครับพ่อ
ครับครับครับ ของก็ฮอด
เขาก็ฮอดมาครับ
บ้านไก่ดิแต่เล่า
อยู่ฝั่งลาวอ่ะพ่อ
ว้าวว้าวให้เท่าเนี่ยฮะ
คือว่าอยู่แก่ดำมาซื้อพ่อ มันอยู่แก่ดำบ่พ่อ
แจดำแจดำพ่อว่าตลกซื้อหรอก
เอามาตัวพ่อมาเนี่ย
เอามาแปดตัวละ
แปดตัว
ห้องก็ฮอดตอกหลังว่าหันแล้วอยู่
บอกครับมีตัวไหนเนี่ยพาผมเบิ่งหน่อยบ่
นี่นี่แม่นี่
ได้บาทครับแม่นี่
แม่นี่สี่สิบสี่
สี่หมื่นสี่
ครับ เขาเอิ้นว่าตั้งสองสั้น
คือว่าตามสองสั้น
หายากเลยว่าตั้งสองสั้น
เป็นไงคือว่าตามสองสั้นพ่อ
นั่นนั่นเห็นบ่
พ่อก็หาคิดไปนะพ่อเนาะ
เออ
เอาสี่หมื่นสี่พันบาท
เรื่องรางเรื่องรางทั้งหมดสี่สิบสี่ห้อง
โบสหัวโบสนะพ่อเนาะ
หัวบด
มันเป็นตกตรงมันใส่มาแล้วพ่อ
ตกตัวมองลงรถ
ตัวนี้นะครับแปดหมื่นนี่ตัวนี้
ตัวตัวนั้น
ตัวเนี้ย
ตัวเนี้ยมาแปดหมื่นละ
อีเลีย
เออ
ตัวนี้หมอที่เอาดีพอจะว่าตัวนี้
ตัวนี้
แมน
เสียเอาเจ็ดหมื่นไป
พ่อเพียงพอคือห้องพอแปดหมื่นเอาตัวหน่อยหนึ่งตัวนี้มันตัวนี้
ฮะมันอนาคตที่ล่ะอย่างงี้มากกว่าแสนขึ้น
แมนบ่
เออ
ก้อนที่หอดแสนมันถือว่าเลี้ยงกันว่าหมดอาหารเป็นร้อยเป็น
บ่บ่บ่ตัวมันเลี้ยงง่ายมันบ่ยากดิ
แมนบ่ครับ
คือคนเนี่ยล่ะกินข้าวมือละคาบมือละคำก็อ้วนดิ
แมนบ่ครับ
ตัวมันสิอ้วนคือหมูหันน่ะเห็นว่าบ่หาได้กินหลายคาบหรอก
เดี๋ยวน้ำพันธุกรรมนะพอเนาะ
ครับครับ
ตัวนี้ห้องว่าเจ็ด
บ่แม่นว่าอ้วนบ่รออ้วนงามนี่หมูหันพ่ออะไรอาศัยฮะ
เจ็ดหมื่นเก้านะพอตัวนี้เจ็ดหมื่นเก้าเนาะ
ครับครับ
เอาตัวต่อไปพอ ตัวนี้เจ็ดหมื่นเก้าพันบาทครับผมเห็นแล้วห้องแล้ว
เนี่ยเนี่ย แม่นี่สามสิบสอง
ตัวนี้สามหมื่นสอง
น้อง สามหมื่นสอง
สองหมื่นแปดได้ป่ะพ่อ
ฮะ
สองหมื่นแปดได้ป่ะ <laughs>
เถียงกันยาวนี่ละ
แมนป่ะครับ
เขาก็ให้ไต้สามอยู่แต่ว่าพ่ออยากได้ฝาก
อยากได้ฝากเนาะเอา
ตัวตัวนี้เจ็ดสิบเก้าล้าน
ตัวนี้เจ็ดสิบเก้า
เนี่ยเนี่ยแม่เอาไปเป็นแม่ แม่คอกนั่นล่ะว่าแขวท่านใดดิ
อันนี้พันนี้แถวได้ลุ้นนะพอเนาะ
บ่บ่
เอานะเป็นแม่สาวนะแต่ว่าแข้งขาใหญ่เขานะพอเนาะ
ใหญ่ใหญ่ว่าแม่นี่ใหญ่แท้
แข้งขาใหญ่แล้วก็เป็นไง
แม่มันถ่วมหัวมันใกล้สิ
แม่นป่ะครับ
สิตกน้องแล้วเดือนนี้ล่ะ
เป็นงัวโบดนะสีต้องลองแล้วนะครับตัวนี้
เจ็ดสิบเก้า
เอา เจ็ดหมื่นเก้าพันบาท
เจ็ดเก้าเจ็ดเก้าห้องแบบกับแก่ไหม
เอานะครับตัวต่อไปได้พอ
ตัวนั้น ตัวนั้น สามหมื่นเจ็ดห้าร้อย
สามหมื่นเจ็ดห้าร้อย เอาของน้องไว้สามหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยบาท หมดได้พอ
เบิดแล้วเบิดแล้ว
เอาเบอร์ติดต่อนะครับ
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
เจ็ดสองสาม
เจ็ดสองสาม
สองห้าแปดสาม
สองห้าแปดสามลุงหนวด
ลงหนวด
เอาครับ
เลขงามเนาะเลขแปดสามเนาะบอกดู
แมนป่ะครับ เอาสวัสดีครับไอ้ ไอ้ตัวครับมันนี่
มาดีครับขายไปแล้วตัวหนึ่ง
เหลือตัวเดียวเหลือสาม
สามครับ
ตะบายตัวนี้
ตัวนี้หกสิบห้าครับ
หกหมื่นห้าพันบาทนะครับเป็นงัวโบดเนาะไอ้เนาะ นะครับแต่ว่า แต่ว่าสีดีครับตัวนี้นะครับท่านเห็นเขานะครับ งัวโบดนะครับ นะครับ เอาพี่น้องเบิ้งก่อนนะครับ ตัวนี้แม่นไหวตัวนี้
แม่นครับ
ได้บาทครับตัวนี้
ตัวนี้ ยี่สิบเก้าห้าร้อยครับ
หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อยบาท
สองหมื่นครับ
อ๋อสองหมื่นเก้าพันห้าร้อยบาท
ครับ
ตัวนี้มันมี หูสอยนิดนึงหน่อยเนาะ
ครับ
เอาตัวต่อไปไอ้ตัวไหนอีก
ตัวนี้ครับตัวนี้ลูกปีเครื่อง
ได้บาทไอ้ตัวนี้
นี่มองไปซื้อมันเจ็ดพันครับ
สี่หมื่นเจ็ดพันบาทลูกตัวผู้เนาะ
เอเคห้าสองศูนย์ตัวผู้ครับ
โลที่หาสองศูนย์ตัวผู้นะครับตัวนี้นะครับ
อายุเก้า
สี่หมื่นเท่าไหร่พ่อ
สี่หมื่นเจ็ดพันครับ
สี่หมื่นเจ็ดพันบาทครับตัวนี้นะครับ
อายุเก้าเดือน
อายุเก้าเดือนนะพอเนาะให้เขาเรียบร้อยแล้วนะครับอายุเก้าเดือนนะครับ สี่หมื่นเจ็ดพันบาทนะครับ
ได้นะครับ เจ็ดพันบาท
หมดไหมพ่อ หมดแล้วเนาะ
นั่นแหละครับ
เอาเบอร์ติดต่อนะพ่อ
ศูนย์เก้าหนึ่ง
ศูนย์เก้าหนึ่ง
ศูนย์สามเจ็ด
ศูนย์สามเจ็ด
เจ็ดหนึ่งเจ็ดหก
เจ็ดหนึ่งเจ็ดหกพอยังครับ
พอรัดกับอำเภอว่าปีปทุม
พอรัดว่าปีนะพอเนาะ สวัสดีครับตา มาตัวครับมันนี่
มาตัวเดียวครับผม
ตัวเดียว
ครับ
ถามราคาได้พอจะบาทครับตัวนี้
แปดหมื่นห้าพันครับ
แปดหมื่นห้าพันบาทครับตัวนี้น้องไว้แปดหมื่นห้านะครับ ลูกตัวใดพอหูบ่
ซีไว้ครับเนี่ย
ลูกซีไว้นะพอเนาะท่านเห็นเขาครับแต่ว่าเป็นง้อลูกกระทบที่ดูบอซินนะแต่ลำตัวยาวนะแข้งขากระดีครับพี่น้องนะครับนะครับ แข้งขากระดีลำตัวกระยาวครับตัวนี้แปดหมื่นห้านะพอเนาะ งัวคิดผู้ดำออกโบดครับนี่ครับนี่ครับเครื่องดำนะครับตัวนี้นะครับ เอานะเบอร์ติดต่อนะพ่อ
ศูนย์เก้าแปดครับ
ศูนย์เก้าแปด
ห้าสามหก
ห้าสามหก
ห้าศูนย์หกเจ็ด
ห้าศูนย์หกเจ็ดพ่อยังครับ
พอสำล้านบ้านก็ไม้ครับ
พ่อสำราญมันก็ไม่ได้ขายดีพ่อแล้วได้ผมคิดให้คลิปให้มีคนโทรหาบ่
ก็ได้ขายพอได้ขายอยู่ครับ
พ่อได้ขายนะครับเนาะเอาบ่กวนแล้วครับ เอาผมขออนุญาตถ่ายคลิปต่อครับ แต่บาทละพ่อไม่รู้คมนี่ครับ
ตั้งไว้เก้าสิบเจ็ดครับ
เก้าสิบเจ็ด มันได้รู้ตัวพ่อแม่นี่
ว่าได้ลูก
ลูกตัวแรก แม่ทองว่าง สูงประมาณร้อยหกสิบกว่านะครับพี่น้องร้อยหกสิบห้าประมาณนะครับประมาณนะครับต้นทองไหว้เก้าหมื่นเจ็ดพันบาทครับนะครับ เป็นงัวโค้งสางไงครับเฟียมไงเป็นงัวโบนครับแข้งขาก็ดีครับเนื้อหนังก็ดีนะครับ โอ้ไงครับครับหางงาหางไงนะครับ ไงบ่ยาย
ไอ้หมูหันไอ้
ครับ
หัวอาหารที่มันไอ้ทางเขาสะข้ามอยู่หม่องใด
อ่าทางเขาสารคาม
ที่มันโฆษณาเห็นไหม
อยู่บลบือ แม่ครับ แม่ครับบลบือร้านช่อการเกษตรพ่อ ไปเบิ่งเด้อครับเด้อนะครับสีเอายี่ห้อยังนะพ่อ
ว่าไอ้ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
อ๋อ ซี เค บ่ เอาว่าทอง ซี เค ครับ อยู่บลบือนะครับน้ำนมตึงเลยหากินแล้วนะครับเอาโอเคยังก่อนนะครับ ตัวนี้นะครับกับ ลูกมันจะเดือนหรอพ่อลูกมันเนี่ย หกเดือนแม่ทองว่าง วันนี้แยกก็พ่อเฮ้ยไหน แยกบ่
ในราคาก็แยกขึ้นกันเลยครับ
ลูกมันจะบาทลูกมันน่ะ
ลูกมันอยู่สามสิบกว่าครับ
สามสิบกว่า สามสิบกว่าแม่มันก็เลยอยู่หกสิบ เอานะครับอันนั้นแยกนะแม่เลยหกหมื่นนะครับ มันได้ลูกตัวแรกนะพ่อเนาะ เอาเบอร์ติดต่อนะพ่อ
ศูนย์เก้าสี่
ศูนย์เก้าสี่
ห้าสองหก
ห้าสองหก
ศูนย์สองศูนย์สี่ครับ
ศูนย์สองศูนย์สี่พ่อยังครับ
ขอเทพครับ
พ่อเทพนะครับผมว่าเป็นตาเอานะครับ แยกแม่แยกลูกเอาได้เลยนะครับตัวนี้ ไปใส่อาหารซีเคเด็ดเซิร์งได้พอนะครับ หันบ่เสียเวลานะคุณน้องผมบอกเลยว่าเป็นตาเอานะครับอันนี้ผมถามให้แล้วแยกให้แล้วนะครับ เอาไปเบิ่งตัวต่อไปนะครับขอบคุณนะพ่อบอกกวนแล้วนะครับ สวัสดีครับพ่อ
สวัสดีครับ
แค่บาทละพ่อตัวนี้
เก้าหมื่นห้าครับ
เก้าหมื่นห้าพันบาทนะครับเก้าหมื่นห้าพันบาทตัวนี้นะครับ ลูกตัวนี้นะพ่อ
ฟีนิกครับ
ฮะ
ฟีนิกครับ
ซีวิก
ฟีฟีนิกครับ
ฟีนิก
ครับ
โอ้ผมได้ยินว่าซีวิกซีวิก เอานะครับ จักปีละพ่อของว่าตัวนี้
โอ้ยขอครับสองปีกว่าครับอยู่
แต่ขอสองปีแม่สาวท้องว่างนะพ่อเนาะ ฮะ สองปีเก้าเดือนนะครับแต่บาทพ่อตัวนี้
เก้าหมื่นห้าครับ
เก้าหมื่นห้าแต่ว่าผมเห็นคนตอมหลายพี่น้องครับนะครับในห้อยนะครับหรือว่าคนที่เขาเจ้าเบิ้งเขาเจ้าเบิ้งครับเบิ้งกีเบิ้งหางเบิ้งสีนะครับแล้วก็เบิ้งความสูง สูงว่าร้อยหกสิบกว่าร้อยเจ็ดสิบเนาะ ประมาณนี้นะครับร้อยหกสิบกว่านะครับแต่ว่าแดงดีแดงเข้มครับตัวใหญ่ครับ เก้าหมื่นเท่ากับพ่อ
เก้าหมื่นห้าครับ
เก้าหมื่นห้าตัวนี้นะครับ
ตัวนี้
เจ็ดหมื่นเจ็ดครับ
มาน้ำกันมาครับ
ครับผม
เอาตัวนี้
แดงกระสินครับ
นี่ลูกแดงกาฬสินธุ์นะครับเนาะ อันนี้ลูกแดงกาฬสินธุ์ครับห้องไว้เจ็ดหมื่นเจ็ดพันบาทนะครับ จักปีแล้วครับว่าตัวนี้ ปีหนึ่งนะครับเนาะ ตัวนี้ห้องไว้เจ็ดหมื่นเจ็ดพันบาทครับปีหนึ่งครับลูกแดงกาฬสินธุ์คนวานะครับ เอาเบอร์ติดต่อนะครับ
ศูนย์แปดศูนย์
ศูนย์แปดศูนย์
สามสองหก
สามสองหก
สามศูนย์หกสี่
สามศูนย์หกสี่น้องยังครับ
น้องบูครับ
น้องบูนะครับเนาะเอาโอเคนะครับเดี๋ยวไอ้ยังต่อก่อนนะครับ ก็ถือว่าง่วงมาเรื่อยๆครับตอนนี้ผมถามให้พี่น้องเบิ้งเรื่อยๆนะครับ มันคือตมไหลพี่น้องนะครับทางคุณนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตยังทางพี่ดีกว่ายังไม่มีตมนะครับ โทษครับโทษครับ เดี๋ยวผมถามงวดตัวนี้ก่อนนะครับ จะบาทครับตรงสิพ่อ เออไอ้จะบาทครับตัวนี้
สี่สิบเก้าครับ
อะไรครับ
สี่สิบเก้าครับ
เจ็ดสิบเก้า
สี่สิบเก้า
สี่สิบเก้า สี่หมื่นเก้าพันบาทครับตัวนี้คนห้องไว้นะครับเป็นงัวหู สีขาวครับงัวโบดครับ สี่หมื่นเก้าพันบาทครับตัวนี้ สูงประมาณร้อยห้าสิบนะครับนะครับร้อยสี่สิบร้อยห้าสิบตัวนี้ครับ เอาเบอร์ติดต่อเนี่ย
สี่สิบเก้า
เบอร์เบอร์ติดต่อ
ศูนย์เก้าเจ็ด
ศูนย์เก้าเจ็ด
สามหนึ่งสาม
สามหนึ่งสาม
สี่สองสี่สี่ครับ
สี่สองสี่สี่ไอยังครับ
ท็อปครับผม
ไอท็อปนะครับเนาะโอเคครับบอกกวนนะครับไอท็อปนะครับ โอ้ จะบาทละพ่อตรงสี่ครับ
เจ็ดสิบเจ็ดครับ
เจ็ดสิบเจ็ด จักปีละพ่อ
ได้ สองปี
จะเข่าสองปีแล้ว อันนับจะเข่าสองปีแล้วคน เสริมเก่งแล้วพ่อ
เก่ง
เจ็ดหมื่นเจ็ดพันบาทนะครับ ลูกตัวใดพอหัว พอหูเนาะ
อ่า
เก่งก็จะของแล้วพ่อแต่ว่าไงครับตัวนี้ไงอยู่นะครับคุ้มฝูงไหนครับพี่น้องนะครับ เจ็ดหมื่นเจ็ดพันบาทนะครับหนอกก็ไงอยู่นะครับ มีเบอร์ติดต่อป่ะพ่อ เบอร์ยังเนาะครับ
ศูนย์เก้าห้า
ศูนย์เก้าห้า
เจ็ดเก้าหนึ่ง
เจ็ดเก้าหนึ่ง
แปดสองสามศูนย์
แปดสองสามศูนย์พ่อยังครับ
พ่อสว่าง
พ่อสว่างนะครับเนาะเอาโอเคนะครับผมยังต่อก่อนนะครับ จักบาทไอ้ตัวนี้ครับ แปดหมื่นห้าพันบาท ลูกตัวแม่ครับเป็นง้อหูพี่น้องครับนะครับแปดหมื่นห้าพันบาทครับแต่ว่าตัวนี้เบิ้งมาแต่ไกลๆครับคือว่าไงครับ มันได้ลูกตัวแล้วครับเนี่ย สามตัว ลูกมันนี่เดือนแล้วครับลูกมันนี่ ลูกมันนี่เดือนแล้วครับเดือนเดียวเนาะ อันนี้พอเดือนนะครับเนาะเอานะครับตัวนี้นะครับลูกง้อหูครับแปดหมื่นเลยครับพี่
แปดหมื่นห้าจ้ะ
แปดหมื่นห้าพันบาทแม่ลูกแดงง้อโบทของครับตัวนี้สูงกระแดงครับพี่น้องครับ เอาเบอร์ติดต่อนะพี่
ศูนย์เก้า ศูนย์เก้าสองเก้า
ศูนย์เก้าสองเก้า
สี่ห้า
สี่ห้า
เจ็ดสามเก้าแปด
เจ็ดสามเก้าแปดพี่ยังครับ
พี่แปมจ้ะ
พี่แปมเนาะเอาขอบคุณพี่ต้องยางให้เบิ้งเบิ้งอ้อมอ้อมกันนะครับต้องหันเห็นในทางเดียวนะครับในเบิ้งทางขังนี่นะครับ เบิ้งห้องไว้ แปดหมื่นห้าพันบาทนะครับหัวหูลูกสามตัวแล้วครับตัวนี้นะครับ เอานะครับมันจะจ้อยยังหน่อยนึงครับเพราะยังลูกดูดนมนะครับ โอ้ พี่น้องสร้างไงครับตัวนี้นะครับ เขาน่าจะเถ่าแห้งแล้วพี่น้องนะครับ ไงครับไงเนี่ยครับตัวนี้
ตัวนี้อย่างใหญ่เลยเนาะ
ใหญ่ครับ แต่ว่าเนื้อไม่เยอะเนาะ
มันไม่อ้วน
ไม่อ้วนใช่ไหมครับมันคงแก่ๆแล้วครับผมดูแล้ว ครับ คงไม่ค่อยมีราคาเท่าไหร่ผมลองนะครับจะมีราคาแต่ตรงหงอกอย่างเดียวผมว่า <laughs> อ่ะขอบคุณครับ
ครับ ไม่รู้ว่าช่างไม่ช่าง
เดี๋ยวผมยางเบิ่งก่อนนะครับตัวนี้ เอาจะบาทอะไรแม่ตัวนี้ครับ บอไทยนะครับเนาะเอานะครับ <laughs> เอาคุณว่าคุณบอไทยคุณว่ามันว่างามครับตัวนี้ว่าชาเราเลยครับนะผมยางตอนนะครับก็ถือว่ามื้อนี้นะครับกับ เอ่อเดี๋ยวผมยางไปหาพอเกี่ยวกันแล้วบอกว่าให้มาหานะครับ สวัสดีครับพ่อ
ครับ
เอาผมมาหาแล้วพ่อมีจักโตครับวันนี้ นะครับวันนี้ผมยางหาครับพ่อแล้วบอกว่ามาถ่ายคลิปให้พ่อเนี่ยนะครับ เอามีมาตัวพ่อมื้อนี้
คู่หนึ่งหกสิบแปดนี่ลูก
หกสิบแปด
เออ
มันบวกกันเป็นสามหมื่นเท่าไหร่
ว่าตอนนี้สามสองตัวนั้นสามเจ็ดบอกราคาไปยังสี่แล้วกัน
เอาตัวนี้สามหมื่นเจ็ดพันบาท
เจ็ด ตัวนี้สามสอง
ตัวนี้สามหมื่นสองพันบาทนะครับ
ตกหกสิบกว่า
ตกหกสิบกว่าพอมันไม่ราคารถหรอพ่อ
รถรถตัว
ฮะ
ต่อกันได้อยู่
ต่อได้อยู่นะพ่อเนาะ
ต่อได้ต่อได้
ต่อได้นะครับตัวนี้นะครับราคานี่คือราคาห้องนะพ่อเนาะ
เออค่าห้อง
เอา เบอร์ติดต่อได้พ่อ
ศูนย์แปดแปด
ศูนย์แปดแปด
ศูนย์สามห้า
ศูนย์สามห้า
หกแปดสี่ห้า
หกแปดสี่ห้าพ่อแก้ว
พ่อแก้ว
มื่อนี้ลูกไส้พอมาพ่อมื่อนี้
ฮะ
ลูกไส้พอมาพ่อมื่อนี้
ลูกไส้ไปตั้งม็อบอยู่ไสบ่
โอ้
ยากไงเลยตำรวจ
เอานะครับยากไงนะพ่อเนาะ
ยากยากยาก
เอานี่มาเบิ่งเอาแต่
เอาสวัสดีครับพ่อ อ๋อตัวพ่อมื่อนี้ ยี่สิบตัว
หลายตัวหลาย
เอานี่เป็นของพ่อครับตัวนี้ทั้งหมดแมน
แม่ลูกแม่ลูก
เอาเดี๋ยวทายตัวนี้ก่อนจะไปทายของพ่อพ่อของพ่อมีเป็นยูนี่มันสิบตัวเลยนะครับ เอาตัวนี้ของพ่อมาคมเดียวนี่มันว่าครับ
ของไม่สันของไม่สัน รู้สันจะตัวที่หาตัวมัน
อ๋อ แม่นหมดอยู่นี่ในโค้งนี่ของไว้ซันหมด
อันนี้สิบเอ็ดครับสิบเอ็ด
สิบเอ็ด
ลูกปูครับ
ลูกตัวผู้ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นบาท
แม่แม่ท้องแม่แม่ท้องตองเก้าแม่ท้องตองเก้า
แม่ทองตองเก้าจักเดือนแล้วครับผสมไว้
บอกเดือนมากกับพ่อละมั้ง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันก่อนมันก่อน สิบเอ็ดกรกฎาคมล่ะ
สิบเอ็ดกรกฎาคมกรกฎาสิงหากันยาตุลาประมาณสามเดือนนะพอเนาะ
เออกรกฎาคมสิบเอ็ดกรกฎาคม
หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นบาท
ลูกคู่
มันได้ลูกจักเดือนแล้วพ่ออันนี้ลูกจักตัวแล้วพ่อว่าตัวนี้ว่าจักเดือน
สองสามมาเหรอครับสาม
สองสามไม้นะพ่อเนาะ เอานะมันแต่ว่าหนังเขาไงเบื้องตามบักเขานะพ่อมันบ่ เบื้องตามบักเขาเอาพี่น้องมันเป็นหัวโค้งสางไงเขาไงนะครับ
ลูกเต่ามันเบิ่งเบิ่งเบิ่งหลวมัน
เอาป้าตัวต่อไปพอผ้าเบื้องในที่นี่ มีตัวไหนเนี่ย ตัวไหน
ลูกแม่ลูก
แม่ลูกคู่นี้มันมาครับ อ๋อแม่กับลูกอันนี้ลูกมัน ตัวนี้ลูกซีไว้มาพ่อ
ที่ว่าแม่ก็ทำที่ว่า
แม่ครับซีไว้นะครับมันห้องไว้หนึ่งแสนห้าหมื่นบาทครับ แม่ลูกคู่นี้ห้องไว้แสนหาครับแต่ว่าแม่มันได้รู้ตัวแล้วพ่อแม่มันน่ะ ตัวสองได้เดือนแล้วพ่อผสมไว้ จะเดือนแล้วผสมไว้ สองเดือนกว่านะพ่อเนาะ
มีใบล่ะมีใบ
มีใบนะครับตัวนี้แม่ลูกคู่นี้ห้องไว้หนึ่งแสนห้าหมื่นบาทนะครับเพิ่นห้องไว้นะครับ เต้าหลูมันเก่งเนาะ
ครับลูกเก่งครับ
อันไหนแยกในพอแยก
พันแยกก็ได้ครับ
แยกไปตะพื้นตะพื้นเลยทีเดียวนี่
แม่เจ็ดสิบห้าลูกมันจะบาทพอแม่ลูกมันน่ะ ลูกมันหกสิบห้านะพอเนาะเอานะปะนี้นะลูกมันหกสิบห้า
แยกไปแยกไปรถเด้อ
ลองเบิ้งหามันได้ขายนะพอเนาะ พอมีขาดทุนกำไรดอกนะครับพอมีหลายตัวนะครับ ตัวนี้หกสิบเจ็ด ลูกตัวได้หรอพ่อ
อันนี้บริจาคพอดอก
โม่จักพอ
ลูกของมดแดง
เขาลูกมดแดงแต่เขาบอกหูมีใบนะพอเนาะ หกหมื่นเจ็ดพันบาท
เจ็ดพัน
เอาหกหมื่นเจ็ดพันบาท ราคาตอนตรงไหนสีแดงนี้พี่น้องครับแดงแบบว่าแสบตาแล้วตัวนี้ครับแต่ว่าหางบกอ้วนมาเลยแต่ว่าหางหนังหนาอยู่นะครับ เอาตัวต่อไปพ่อ
หมดแล้ว
หมดแล้วป่ะครับ
หมดแล้วครับเนี่ยครับ
เอาเบอร์ติดต่อนะพ่อ
ศูนย์แปด สอง
ศูนย์แปดสอง
ห้าศูนย์หนึ่งสอง
ศูนย์หนึ่งสอง
ห้าศูนย์ห้าสอง
ห้าศูนย์ห้าสองพ่อยังครับ
สันทัด
พ่อเยสันทัดนะครับเนาะเอาขอบคุณพ่อนะครับมื้อนี้นะครับผมหมูหันนะครับกับขออนุญาตถ่ายคลิปงัวโซนนี้ทำนี้ก่อน
เขาหาตามมาถ้าหมูหันหมูหัน
แมนมาครับเอานะครับ ดังครับพ่อพ่อ
ดังได้เลย
ดังให้นะพ่อเนาะ อ่านะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตไปถ่ายคลิปทางงัวขุนงัวสากงัวโค้งเพราะว่าผมต้องการพี่น้องในเบื้องราคาทุกอย่างพี่น้องครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ